กำเมืองเรื่องราวคน ใหม่ก็เอาเก่าบอดีแล้วภาษากำเมืองเรื่องราวคน
ช่วงของเกษตรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเจ้าติดตามกันต่อเลยเจ้า เจ้าปะกับคุณสุพัฒน์เลาหะกมลนะเจ้าในช่วงของเกษตรและสิ่งแวดล้อมวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรอย่างเจ้า
นี้เป็นเรื่องของการป้องกันปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงฤดูน้ำหลากและในช่วงหน้าฝนนี้ครับ
ครับต้องเตรียมตัวกันไว้ก่อนมั้งก็ครับ
เจ้า
ครับผม
เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดน้ำท่วมได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะถ้ามีฝนตกหนักๆเลยเนาะ
ครับ ครับเพื่อความไม่ประมาท
ครับเปิ้นเกียมจังได้กันพ่องเจิญติดตามเลยนะครับ
ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมครับเกษตรและสิ่งแวดล้อมวันนี้เราไปดูเรื่องของแนวทางการป้องกันปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือนะครับซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้ติดตามมาตรวจสอบการติดตามแก้ไขปัญหาอุทกภัยทั้งระบบนะครับตั้งแต่พื้นที่ปลายน้ำกลางน้ำและต้นน้ำซึ่งภาพรวมนั้นเป็นที่น่าพอใจมีบางอย่างครับที่ยังคงติดขัดและมีอุปสรรคอยู่บ้างซึ่งการทำงานตรงจุดนี้นั้นทางนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายประสานงานกันและก็ร่วมมือกันให้การทำงานเป็นเอกภาพและแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีครับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สรุปการดำเนินการขุดลอกลำน้ำปิงแก้ไขปัญหาอุทกภัยเร่งด่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ใช้งบประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท สี่ โครงการซึ่งทุกโครงการนั้นแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนการดำเนินงานขุดลอกลำน้ำปิงระยะทาง สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรบางจุดมีอุปสรรคในการขุดลอกจากการรุกล้ำลำน้ำทั้งร้านอาหารหน่วยงานภาครัฐโรงแรมบ้านเรือนประชาชนรวม เจ็ด จุดซึ่งทางนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กรมเจ้าท่าหาทางออกร่วมกับกระทรวงมหาดไทยโดยยังไม่ต้องใช้กฎหมายมาบังคับใช้แต่หาทางออกด้วยการหาพื้นที่ใหม่ให้กับผู้รุกล้ำเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวแต่หากว่ามีผู้บุกรุกรายใหม่เกิดขึ้นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายขณะที่ปัญหาสภาพลำน้ำปิงขาดตอนมีจุดที่ไม่เชื่อมต่อกัน ห้า จุดนั้นนะครับได้ขอกำลังทหารเข้ามาช่วยกรมเจ้าท่าดำเนินการแก้ไขแล้ว สำหรับโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำในลำน้ำปิงทางพื้นที่อำเภอสารภีและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังเกิดน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่อย่างหนักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อให้น้ำระบายได้เร็วยิ่งขึ้นเพราะเดิมมีฝายกั้นน้ำถึงสามฝายกั้นน้ำเอาไว้โดยใช้งบประมาณ สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทขณะนี้การดำเนินงานก็มีความคืบหน้าไปมากครับ ในเรื่องของการเตือนภัยจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดทำแผน flagship ที่ใช้งบ หกร้อย ล้านบาทในการจัดทำจุดเตือนภัยเขตพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมทั้งการติดตั้งระบบสมองกลเตือนภัยในหมู่บ้านเสี่ยงภัยจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้านเพื่อป้องกันและลดความเสียหายที่อาจเกิดจากอุทกภัย ทั้งนี้ปัญหาหนึ่งของภัยธรรมชาติเช่นอุทกภัยและก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ภาคเหนือต้นตอจริงๆครับส่วนหนึ่งเกิดจากพื้นที่ป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์นั้นถูกบุกรุกทำลายเกี่ยวกับเรื่องนี้นายเสริมยศสมมั่นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกกล่าวว่าจากการสำรวจพื้นที่ป่าในภาคเหนือนั้นพบว่ามีพื้นที่ที่ถูกบุกรุกแผ้วถางไปกว่าหนึ่งล้านสามแสนไร่นะครับทั้งนี้ได้มีการเตรียมกล้าไม้ตามแผนกยน.หรือว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำกว่า สิบแปดล้านแปดแสนกล้าเพื่อที่จะลงปลูกเพื่อฟื้นฟูสภาพป่ารวมทั้งเตรียมความพร้อมในการเตือนภัยอุทกภัยในจุดเสี่ยงด้วยไปฟังเสียงของผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกกันครับเกี่ยวกับแนวทางการฟื้นฟูป่าเพื่อป้องกันอุทกภัยครับ
ในส่วนเตรียมความพร้อมของพวกเรานะ จริงๆแล้วพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตามข้อมูลมีพื้นที่บุกรุกอยู่ประมาณล้านสามแสนกว่าไร่นะฮะณวันนี้เรามีกล้าไม้ในมือที่เตรียมพร้อมโดยที่ยังไม่มีแผนมีอะไรมาเนี่ยประมาณสิบเอ็ดล้านกล้าเราสามารถปลูกป่าได้ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ไร่นะฮะในในปีนี้สามารถลงมือได้เลยนะฮะ เพราะจริงๆแล้วพื้นที่บุกรุกเยอะเยอะมากฮะของพื้นที่ลุ่มน้ำปิงเชียงใหม่นะฮะ
ครับนอกจากการซ่อมเอ่อนอกจากการตั้งรับแล้วนะครับการซ่อมสร้างทรัพยากรที่ถูกทำลายลงไปมากนั้นเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงและก็ดำเนินการควบคู่กันไปนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าภัยธรรมชาตินั้นหนักขึ้นทุกปีและส่วนหนึ่งนั้นเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์นี่เองนะครับดังนั้นเราทุกคนควรที่จะร่วมมือและก็ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติกันให้มากยิ่งขึ้นครับ
เพราะว่าแนวทางทางหนึ่งที่เปิ้นบอกว่าเป็นปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าต้นน้ำ
ครับ
ครับ
ลำธารนะเจ้า
อืม
ฝนตกลงมามันมีต้นไม้ยืดไว้
แม่นครับ
ก็ลงมาเวย
ก็อย่างที่คุณสุพัฒน์นำเสนอเนาะคนที่บุกรุกทำลายนั่นกลับไปบุกรุกไงนะครับและคนที่ไปฟื้นฟูไปปลูกป่ามันก็เต้งทำกันเต็มที่เนาะ
ครับ ครับโตไม่ทันเลยครับต้นไม้ครับผม
โอ้น่ากะครับ
เจ้าก็คงมีการ
<laughs> ตัดกำเดียวกว่ามันจะปลูกนะไปซีบซาวปีนี่กว่ามันจะใหญ่เนาะ
แม่นเจ้าแต่ว่าแนวทางในการป้องกันแก้ไขอุทกภัยในพื้นที่ต้นน้ำเราก็ต้องทำอย่างเต็มที่นะเจ้าทั้งเรื่องของการปลูกป่า
ครับ อืม ครับ
การสร้างฝายชะลอน้ำนะเจ้า
ครับ แล้วก็ยังมีจุดของชาวบ้านที่บุกรุกลำน้ำนะครับซึ่งนอกจากเจ็ดจุดใหญ่ๆที่ทำให้ลำน้ำปิงนั้นมีสภาพแคบกว่าห้าสิบเมตรแล้วยังมีจุดย่อยๆอีก
ครับ
หนึ่งพันสามสิบสาม จุดทีเดียวครับ
เจ้า
ครับ
ครับซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือในการที่จะรื้อถอนเพื่อให้ทางน้ำนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
ครับวันนี้ยินดีจัดนักนะครับคุณสุพัฒน์ครับ
เจ้า
ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ